สวัสดีครับนักศึกษาครั้งที่แล้วนะครับผมพานักศึกษาออกแบบวงจร ที่มีลำดับการทำงานของกระบอกสูบเป็น A บวกนะครับ B บวก B ลบแล้วก็ A ลบเนาะโดยที่เราจะเห็นว่าสัญญาณนะครับมันมีการ สู้กันที่เมนวาล์วนะครับเกิดขึ้นนะผมก็พานักศึกษานะครับแบ่งกลุ่มลมออกเป็นสองกลุ่มแล้วก็ดีไซน์วงจรโดยใช้ Cascade สองกลุ่มลมนะครับได้วงจรลักษณะนี้แล้วผมก็มอบหมายการบ้านให้นักศึกษาไปทำนะครับโดยเอาวงจรที่เราออกแบบกันนี่แหละนะไปใส่ใน Fluid SIM นะครับแล้วก็ดูว่าวงจรเนี่ยทำยังไงเนาะทีนี้นะครับนักศึกษาบางคนเนี่ยก็จะมีคำถามต่อมาว่าอาจารย์ครับ เส้นสองเส้นนี้ทำยังไงครับประมาณนี้เนาะผมไฮไลท์สีเหลืองไว้ให้ดูนะครับจะได้เห็นว่าเราสงสัยตรงจุดไหนนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูแล้วเนี่ยนักศึกษาน่าจะไม่มีปัญหาในส่วนอื่นเลยนะครับจะมีปัญหาแค่สองเส้นที่ผมไฮไลท์สีเหลืองอยู่เนี่ย ว่ามันสร้างขึ้นยังไงนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเนาะวงจรตัวนี้นะครับ อ่าโอเค วงจรที่ผมเขียนนะครับจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะผมก็เขียนมาก่อนแล้วนะครับเพื่อไม่ให้วิดีโอมันยืดยาวนะผมก็จะลองรันระบบให้ดูเนาะว่าการทำงานนะที่ sequence การทำงานแบบ A บวก B บวก B ลบ A ลบนะครับมันมีลำดับการทำงานยังไงแล้วก็วงจรลมมันสับเปลี่ยนกลลมยังไงนะครับ อ่ะผมก็กดนะครับที่ตัววาล์ว หนึ่งจุดสอง เนาะเพื่อสตาร์ทระบบนะครับ อ่าอันนี้ถ้าผมกดแช่เนาะระบบมันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ หน้าตาประมาณนี้ นะแบบนี้นะครับถ้าผมปล่อยมันก็จะหยุดนะครับ อ่ะเราก็จะเห็นว่าระบบเนี่ยมันรันได้ปกติเนาะทีนี้คำถามของนักศึกษาคือว่าไอ้เส้นสองเส้นเนี่ยนะครับกลุ่มลมเนี่ยเส้นกลุ่มลมเนี่ยนะครับมันสร้างขึ้นยังไงเนาะ วิธีการนะครับก็คือ อ่าเราอาจจะใช้นะครับลักษณะนี้ก็ได้แล้วผมลบออกก่อนนะครับ <coughs> นะผมก็จะแก้จากโครงเดิมก็ได้นะครับจะได้ไม่เสียเวลามากเนาะในการทำวิดีโอนะครับ จะเป็นเส้นอย่างนี้เนาะ อ่ะแบบเดิมนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ครับผมว่าลบออกก่อน อ่ะวิธีการสร้างเนาะก็คือนักศึกษานะครับก็เลือกสักอันนึงนะครับก็ได้เนาะอย่างเช่นเราจะเลือกอันนี้ก็ได้นะครับหรืออันนี้ก็ได้มาเป็นตัวตั้ง เป็นตัวตั้งต้นนะครับเพื่อที่จะ ระบุจุดหัวกับจุดหางของของเส้นวงจรนะครับตัวอย่างเช่นผมเอาตัวหัวดูดสุญญากาศมานะครับอันนี้จริงๆเราไม่ได้ใช้หรอกในวงจรนะเพียงแต่ว่า เราเอามาเป็นตัวลอยๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา จุดเนี้ยครับมาดึงจุดนี้จากซ้ายมาหาขวานะครับหน้าตาอย่างนี้เนาะ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลบออกทีหลังเนาะไม่ไม่ต้องไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ ทีนี้ก็จะได้นี้ลอยๆขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็อาจจะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะว่าใช้ตัวไหนก็ได้นะอะไรก็ได้นะครับที่มันมีตัวปลายมาให้เราดึงต่อกันลักษณะเนี้ยครับ อย่างเช่นผมเอา Air Motor มาวางนี้ก็ได้ นะแล้วผมก็เอา หัวจากอันนึงมาต่ออีกอันนึงนะครับให้มันเป็นเส้นลมลอยๆลักษณะนี้ก่อนนะครับ ลอยๆไว้ก่อน หน้าตาอย่างนี้ ทีนี้ผมก็ทำการระบุพิกัดจุดเพิ่มอีกสักจุดหนึ่งนะครับตัวอย่างเช่น ผมก็จะวาดจุดนี้ครับ เอามาจ้ำกับไอ้นี่นะครับ แล้วค่อยตัดเส้นเดิมนี้ออก นะครับ อ่าเดี๋ยวทำทำให้ดูนะครับผมก็ลากมาจ้ำไว้อย่างเงี้ยครับแล้วค่อยตัดเส้นเดิมออก อย่างเงี้ย มันก็จะได้หัวใหม่นะครับ แบบนี้เนาะแล้วเราก็ลบเส้นอันเนี้ยนะครับที่เอามาสร้าง จุดตรงนี้นั่นเอง อ่าโอเคเดี๋ยวผมทำอีกอันนึงนะครับผมก็จะทำลักษณะนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วผมก็ลบอุปกรณ์ออกเนาะเพราะอุปกรณ์เราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ จะได้ลักษณะนี้ ทางล่างก็เหมือนกันนะครับ ผมก็อาจจะเอาไอ้นี่ก็ได้ครับมาจ้ำไว้นะครับลอยๆไว้ก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลบอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ออกไป ลบเส้นเดิมออกนะครับแล้วเราก็เอาจุดนี้นะครับมา ไว้อย่างนี้นะครับ นะก็จะได้กลุ่มลมที่หนึ่งกับกลุ่มลมที่สองเนาะ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะไปดูเนาะวงจรผมเนี่ยต่อยังไงนะครับ ก็ถ้าเราดูนะครับเราก็จะเห็นว่า เส้นนี้นะครับจะต่อเข้าเราก็ต่อตามวงจรที่เราดีไซน์ไว้นะครับ ผมก็จะย่อนี้ลงสักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ากลัวลืมนะครับ จุดนี้จ้ำหนึ่งจ้ำสองจ้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็เอานี้ไปจ้ำกับกลุ่มลมที่สองนะครับ อันนี้จ้ำกับกลุ่มลมที่หนึ่งนะครับตามวงจรที่เราดีไซน์ไว้ ส่วนอันนี้จ้ำกับกลุ่มลมที่สองเนาะ แล้วก็จ้ำต่อนะครับ เราก็เช็คดูว่าครบหรือยังนะครับ ผมก็เอานี้มาจำนี้ โอเค น่าจะครบถ้วนนะครับ ทีนี้เราก็ลอง run ดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เราก็จะเห็นว่าตอนที่เรา run เนี่ยนะครับ ลมนะครับจะอยู่ที่กลุ่มลมที่สองนะครับ ซึ่งผมกำหนดไว้ว่ากลุ่มลมสุดท้ายมันก็ควรจะมีลมนะครับ จริงๆเราจะกำหนดให้กลุ่มลมที่หนึ่งมีลมก็ได้ กลุ่มที่สองไม่มีลมก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจะดีไซน์เนาะ โอเคนะครับ ฉะนั้น ที่ผมสอนเลคเชอร์นะครับ ก็จะผมก็จะกำหนดให้กลุ่มสุดท้ายมีลมเสมอนะครับ มันจะได้มันจะได้เป็นแนวทางเดียวกันนั่นเอง ผมก็ลองกดดูนะครับ ปึ๊บนะครับโอเค ก็จะเป็น sequence ต่อกันเนาะพอปล่อยมือออกจากตัว push button นะครับ ระบบก็จะหยุดนะครับ หน้าตาอย่างนี้เนาะก็วิดีโอนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ให้เราได้เรียนรู้นะครับ การเขียนวงจร การ simulate วงจรนะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจ แล้วก็นักศึกษาใน section ของผมนะครับ ก็สวัสดีครับ